And it wasn't. Now, if that's what he's playing to do. Should be able to take them on though. First. Effort from through. Well, to make the interception. Gerrard. Ahead down the left flank.
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูนักเตะกองหลังครับ ที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งในแพ็ค Featured Player รอบนี้นะครับผมเป็นดาวรุ่งของ Ajax อัมสเตอร์ดัมนะครับเยเรียนทิมเบอร์ฮะเซนเตอร์แบ็กที่มีความเร็วสปีดเต็ม max ถึง 99 อายุในเกม 19 ปีนะฮะ สูง 179 ตำแหน่งหลักคือ CB นะครับเซนเตอร์แบ็กนะฮะ ค่าพลังตันอยู่ที่ 95 นะครับผมยืนแบ็กขวาได้ด้วย DMF ได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองจับยืนแต่ละตำแหน่งดูนะครับ แบ็กขวาก็ 95 นะCB 95 แบ็กขวาก็ 95 นะครับผม คือเท่ากันเลยอ่ะ เป็นอะไรแบ็กขวาได้ด้วยนะครับ แต่ว่าความสามารถเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเหมาะกับแบ็กขวาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้หลายคนอยากได้ก็ไม่ได้นะครับ บางคนที่ได้ก็ไม่รู้นะว่าโหดนะครับ เพราะบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับผม ball control dribbling tight possession นะครับ 89 87 81 นะครับผมส่งสั้นส่งยาว 86 83 ตรงนี้มีผลกับเวลาเราเอาไปเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วจะเติมเกมบุกเข้าไปเปิดจากริมเส้นนะครับผม แต่ว่า heading น้อยนะครับ เมื่อเทียบกับ center back ตัวอื่น heading ลูกโหม่ง 82 เท่านั้น แต่นี่เลยฮะ จุดเด่นที่หลายคนอยากได้คือสปีดเต็ม max 99 เป็นเซนเตอร์ที่สปีด 99 กับสปีดต้น 95 ฮะ เอาไว้วิ่งไล่กวดพวกกองหน้าสายจรวดเนาะ <laughs> Kicking Power 87 นะครับ jump 97 นะ พลังกระโดดก็สูงนะครับ ความแข็งแกร่ง 90 นะครับ balance 89 นะครับ ความอึด 98 แต่จุดนี้ฮะ เกมรับ 89 นี่สำคัญสำหรับเซนเตอร์เลยนะฮะ ball winning 92 กับความดุดัน 94 ดูไม่สูงมากถ้าเทียบกับเซนเตอร์ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มันจะต้องจำเป็นมากๆนะครับผม สกิลนะฮะ มี 5 สกิล มีสกิล long throw นะฮะ ทุ่มไกลนะฮะ gamesmanship skill เรียกฟาวล์ interception นะฮะ สกิลการเข้าปะทะบอล acrobatic clear นะครับ การเคลียร์บอลถ้ายากๆ fighting spirit เลือดนักสู้นะครับ มี 5 สกิลตั้งต้นนะ ตั้งต้นมี 5 สกิลนะครับ ก็ไปเลือกเปิดสกิลเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับ Playing Style ของ Timber จะเป็น Extra Frontman นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกนะครับเซนเตอร์แบ็กที่มีความเร็ว speed เต็ม max ถึง 99 อะไรจะสูงขนาดนั้นครับเซนเตอร์ที่มีความเร็ว 99 เอาไว้ดักลูกโยน เอาไว้ดักลูกแทง ลูกวิ่งแข่ง วิ่งไล่จี้ไล่บทกับกองหน้าสายจรวดได้ดีทีเดียวนะครับผมความสามารถด้านอื่นๆก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีบางท่านที่แนะนำผมเข้ามาอยากจะให้รีวิวบอลขาวคนหนึ่งในเกมที่มี speed เต็ม max 99 แต่ตำแหน่งเซนเตอร์นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ปัจจุบันในเกมนี้นะจะมีเซนเตอร์นะตำแหน่งหลักเซนเตอร์และมี speed เต็ม max ถึง 99 แค่ 2 คนนะครับบอลขาวคนหนึ่งอย่างที่บอกไปแล้วก็คนนี้นะครับ featured player เยเรียนทิมเบอร์นะฮะนี่เป็น feature ร่างแรกของเขาด้วยนะครับ ตัวธรรมดาตัว base player เนี่ยเขาเป็นนักเตะระดับบอลทองแดงนะครับผมตัวธรรมดา speed 94 นะเซนเตอร์ speed 94 นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเซนเตอร์สายจรวดอีกคนนึงนะฮะนอกจากบอลขาวที่บอกไปนะครับก็ยังมีอีกคนนึงนะฮะเดเวนเลนส์นะครับผมมี featured player ที่มี speed ถึง 98 จริงๆ ทั้งทิมเบอร์และก็เลนส์เนี่ยเขาอยู่ Ajax เหมือนกันนะครับ เป็นกองหลังสายจรวด ทั้ง 2 คนเนี่ยสามารถสลับกันยืนได้ทั้งเซนเตอร์แล้วก็แบ็คขวานะครับ ทั้ง 2 คนเลยนะ ถือว่าเป็นคู่หูที่น่าสนใจนะครับผมดาวรุ่งของ Ajax เนี่ยในอดีตก็ปั้นนักเตะเก่งๆ โด่งๆ ดังๆ มามากมายนะครับผมและในยุคนี้นะครับเราต้องโฟกัสไปที่เซนเตอร์ 2 คนนี้ก็ไม่ผิดนะครับผม line up ล่าสุดปัจจุบันของ Ajax นะครับเลนส์เนี่ยเขาจะไปเล่นเป็นแบ็คขวานะครับแล้วก็ทิมเบอร์เนี่ยจะเล่นเป็นเซนเตอร์นะฮะยืนใกล้กันนะครับยืนคู่กันนะครับผมน่าสนใจฮะผมเคยรีวิวเลนส์ไปแล้วนะครับผมในร่าง featured player นะครับผมวันนี้เรามาโฟกัสที่ทิมเบอร์ครับออกมาแล้ว feature ร่างแรกก็น่าสนใจเลยนะครับอ้าวโดนแตะลอดขาเฉย ไม่เป็นไรวิ่งตามตื้อไปช็อปเหรอช็อปแล้วยิง อ่ะทีนี้เรามาโฟกัสกันที่ความเร็วความสามารถการเข้าบอลนะครับการเข้าแย่งบอลการประกบของทิมเบอร์ฮะซึ่งเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะมาพร้อมกับความเร็วความเร็วเราเห็นแล้ว speed 99 นะครับแต่ดูความสามารถด้านอื่นๆด้วยนะครับเราไม่ใช่ว่าเห็นเซนเตอร์ speed 99 แล้วมันต้องแบบโคตรเทพเลยเอาไว้วิ่งจับสายจรวดอย่างเดียว ดูจังหวะนี้ครับ นี่กระแทกโยฮันครับ เอาไม่ลงนะฮะ คือเหลี่ยมมันอาจจะ 50-50 ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าเอาไม่ลงเอาโยฮันครัฟไม่ลงนะครับ มันขึ้นอยู่กับจังหวะบอลจังหวะเหลี่ยม แล้วก็ความสามารถของครัฟแล้วก็ความสามารถของ ทิมเบอร์ด้วยนะครับ ดูอีกทีหนึ่งแก้ตัววิ่งจี้เข้าหาแบบนี้ก็ดักเลย ความสามารถในการดักบอลนะครับ การเข้าแย่งบอล การเข้าปะทะบอลนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละนะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับสุด ยังไม่ถึงกับดีมากนะครับ พอดักได้ก็สวนเลยฮะ นี่ความเร็วสำคัญมากสำหรับเกมรุกนะครับ เอ็มบัปเป้ หลุดไปแล้วเรา double touch ใส่ประตูแล้วกดเข้าไปเลยครับเราดักบอลได้ไวเราสกัดบอลได้ไวแล้ว เราก็สามารถเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ทันทีได้สวนไวนั่นเองนะครับเนี่ยดักได้ไวแล้วก็ไปไวนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเรามีกองหน้าสายความเร็วนะแต่ในทางเดียวกันนะฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดเขาใช้กองหน้าสายความเร็วเช่นกันเนี่ยอย่างทิมเบอร์ก็เอาไว้จับได้นะครับผมแต่ว่าจังหวะพอเหลี่ยมเข้าบอลเหลี่ยมเข้าสกัดเนี่ยบางจังหวะเราอาจจะต้องเดาใจคู่ต่อสู้ด้วยนะครับเขาจะโยกไปด้านไหนเขาจะเข้าด้านไหนนะครับถ้าเดาทางถูกก็ดีไปนะครับถ้าเก็บบอลได้แบบนี้ speed กลับได้ทันทีนะฮะเพราะว่า speed 99 นะครับพาบอลไปเองได้เลยนะฮะไม่ต้องจ่ายต่อนะครับตุ้มโดนดักเหมือนกัน <laughs> ก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่าเซนเตอร์นี่ไม่ใช่แบ็กนะถ้าหลุดนี่คือรั่วเลยนะครับสำหรับเซนเตอร์นะ ดักทางให้ถูกครับดักทางให้ดีนะครับยืนตำแหน่งให้ดีนะฮะรอจังหวะการเข้าสกัดให้ดีครับความสามารถของเขาอาจจะไม่ได้เทียบเท่าเซนเตอร์ตัว top ในเกมที่มีความสามารถในการเข้าปะทะบอลความแข็งแกร่งสูงๆนะครับผมคือมีจุดเด่นเรื่องความเร็วแหละแล้วก็ความสามารถในการเล่นเกมรับต่างๆความแข็งแกร่งต่างๆเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแต่ว่าอาจจะไม่ถึงตัวท็อปของเกมนะเอาไว้วิ่งไล่จับกองหน้าสายจรวดอันนี้เหมาะเลยนะครับผมแต่เรามาพูดถึง skill นิดนึงนะครับ skill มี5 skill แต่มันยังขาด skill ที่จำเป็นสำหรับเซนเตอร์อีก2 skill นั่นก็คือ skill heading และ man marking นะครับผม ถ้าถามว่า2 skill นี้เปิด skill ไหนดีนะครับ skill heading เนี่ยเราเอาไว้เน้นๆเลยนะเวลาตั้งเซนเตอร์ไปหม่งทำประตูจากลูกเตะมุมนะครับผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับผมว่าถ้าให้เลือกเนี่ยเอา man marking ดีกว่านะครับเน้นเพิ่มเกมรับดีกว่าเน้นเพิ่มศักยภาพในการประกบดีกว่านะถ้าเป็นผมนะแต่แล้วแต่คนชอบนะบางคนอาจจะเลือก heading ก็ได้ครับเอาไว้เน้นลูกหม่งเน้นลูกเคลียร์หม่งนะครับ heading ไม่ใช่แค่การหม่งทำประตูนะฮะการหม่งสกัดก็ส่วนหนึ่งด้วยนะครับผมอ่ะแล้วแต่ชอบเลยกันครับเพราะมันขาดทั้ง2 skill เนี่ย skill หลักๆ skill จำเป็นสำหรับเซนเตอร์ซะด้วยสิ ส่วน playing style extra frontman นะครับถามว่ายืนคู่กับใครได้บ้างนะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนๆสำหรับ รีวิวนักเตะ extra frontman นะครับ extra frontman นะครับผมเป็นกองหลังตัวบุกนะถ้าเอาเป็นตามฟุตบอลเลยนะครับผมแต่ว่าในเกมนี้เนี่ย extra frontman จะยืนสูงกว่า build up ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับผม แต่ไม่ได้หลุดตำแหน่งบ่อยเท่า Destroyer นะไม่ได้ตัววิ่งชนเท่า Destroyer นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่กึ่งๆระหว่าง Build Up กับ Destroyer นะสำหรับการยืนตำแหน่งนะความสามารถด้านอื่นก็ว่าอีกทีหนึ่งนะสำหรับการยืนตำแหน่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยExtra Frontman เนี่ยเราสามารถเอาไปยืนคู่กับ Build Up ก็ได้นะครับหรือว่าเอาไปยืนคู่กับ Destroyer ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับยืนได้หมดนะครับผม เป็นตัวที่เหมือนเลือดกรุ๊ป O อะ <laughs> กรุ๊ป O บริจาคให้ O ก็ได้บริจาคให้ AB ก็ได้ใช่ไหมนั่นแหละยืนคู่กับใครได้หมดฮะยืนคู่กับตัวมันเองก็ได้ครับได้หมดเลยนะครับผมน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับ เซนเตอร์สายจรวดแล้ว Playing Style เป็น Extra Frontman แบบนี้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะเอาไปยืนเป็นแบ็คขวาให้ดูด้วยนะครับว่าจะเหมาะหรือเปล่าเนี่ยวิ่งไล่จังหวะแทงทะลุช่องนะฮะจังหวะ วางยาวแบบนี้นะฮะก่อนบอลตกเนี่ยเราต้องวิ่งไล่ก่อนใช่ไหมวิ่งไล่ก่อนบางทีมัน speed ไม่ทันถ้าเกิดเราเอาเซนเตอร์ที่มีความเร็วช้านะครับผม มาดูจังหวะนี้นะครับจังหวะที่แบ็คขวาเติมเกมบุกขึ้นไปแล้วหลุดตำแหน่งนะฮะทิมเบอร์ซึ่งยืนเซนเตอร์อยู่เนี่ยต้องมาซ้อนตำแหน่งนะครับและกวาดบอลได้แล้วสวนกลับทันทีด้วยความเร็ว <laughs> ทดแทนแบ็คขวาไปเลยครับ speed ไปด้วยความเร็วสูงฮะยืนแทนแบ็คขวาได้นะครับปาดเข้าไปจังหวะสุดท้ายแหมเอ็มบัปเป้ยิงไม่เข้าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับลองจับทิมเบอร์มายืนเป็นแบ็คขวาดูแบบเต็มตัวเลยนะฮะค่าพลังยังอยู่ที่ 95 เหมือนเดิมนะค่าพลังไม่ลดนะครับผมจะเป็นยังไงครับ เมื่อยืนแบ็คขวาเนี่ยแน่นอนฮะความเร็วเนี่ยครับใช้ประโยชน์ได้เต็มที่สุดๆเลยนะครับแต่ว่าเวลาจังหวะการเติมเกมลุกขึ้นไปนะครับนอกเหนือจากความเร็วแล้วด้วยเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของความสามารถในการผ่านบอลจากด้านข้างด้วยความแม่นยำนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะขาดไปนะตรงนี้อาจจะไม่เหมาะนะฮะ ความเร็วอ่ะโอเคใช้ได้นะครับ speed ริมเส้นไปเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าพอจังหวะที่จะต้องเปิดเข้ามาด้านในเนี่ยมันต้องใช้ความแม่นยำนิดนึงนะจังหวะนี้ดีมากครับเนย์มาร์แก้ไขแล้วก็ปั่นไกลเข้าไปครับ แต่ถ้าเป็นจังหวะ cross จากริมเส้นนะครับไม่มี skill สนับสนุนนะฮะค่าพลังในการผ่านบอลสั้นบอลยาวก็น้อยนะครับผมมองว่าถึงแม้จะมีความเร็วนะแต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับตำแหน่งแบ็คขวาแต่อย่างไรก็ตามครับเอาไว้ทดแทนได้เอาไว้เป็นอะไหล่ได้ครับผมแบ็คขวาตัวอื่นไม่ฟิตเนี่ยเราเลือกใช้ทิมเบอร์ก็ได้ครับผมอันนี้น่าสนใจนะ แล้วถ้าเกิดใครมีทั้งเลนส์ทั้งทิมเบอร์เนี่ยเหมือนในชีวิตจริงของ Ajax นะ <laughs> ทดแทนกันได้นะครับแบ็คขวากับเซนเตอร์เนี่ยผมว่า perfect เลยอ่ะคู่หู <laughs> พลังคู่หูนะครับคู่หูดาวรุ่งนะฮะเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะครับในชีวิตจริงนะ ในอนาคตนะจะเก่งเหมือนในเกมนี้หรือเปล่านะครับดูอีกทีนึงนะครับแต่ดาวรุ่งของ Ajax มีอนาคตไกลเยอะนะครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณพิษณุด้วยนะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวเยเรียนทิมเบอร์ในคลิปนี้นะครับเป็นเซนเตอร์ที่มี speed เต็ม max 99 คนที่ 2 ในเกมนะครับน่าสนใจนะใครเปิดได้ก็ลองใช้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เปิดย้อนไปไหนเจอหลาด <laughs> ตูมเข้าไป
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ